คลิปนี้จะมาตัดชายตัวนี้ขึ้นสองนิ้วนะคะ แต่เขาจะมีผ้ากุ๊นแบบนี้ เป็นผ้ากุ๊นลักษณะนี้นะคะ ผ้ากุ๊นแบบนี้มันจะใช้จักรกุ๊นเนาะ แต่ทีนี้เราไม่ใช้มือกุ๊นมันก็จะต้อง ดูก่อนว่าจะทำยังไงนะคะ เราก็จะตัด เท่าที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ก็คือขึ้นมาสองนิ้วเราก็ตัด ตรงตำแหน่งสองนิ้วเลย หลังจากนั้นเราจะมาดูนะคะว่าเอาผ้ากุ๊นเดิมใส่ผ้ากุ๊นเดิมนี่ก็จะมีแบบสูงต่ำไม่เท่ากันแบบนี้นะ ไออันด้านสูงเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ อันด้านต่ำกว่าก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เปิดผ้ากุ๊นออกแล้วก็วาง วางตัวเสื้อนะคะ ให้ชนกึ่งกลาง กึ่งกลางร้อยพับของผ้ากุ๊น การทำแบบนี้ต้องค่อยๆทำนะคะ เพราะว่า มันค่อนข้างยุ่งยากนะ มันจะไม่เหมือนกับที่เขาทำมาครั้งแรกที่เขาใช้ ซองกุ๊นใส่มาเลย เทคนิคก็คือเวลาเรา จะเหยียบจะเดินจักรนะคะ เราจะเอามือเราดึงชิ้นผ้ากุ๊นด้านล่างนะคะ เนี่ย เอาเอานิ้วเราดึงผ้ากุ๊นด้านล่างนะคะ แล้วก็ผลักชิ้นด้านบนเข้าไปหาจักร เพราะว่าเขาจะได้ไม่ถีบแล้วริ้วมานะ เนี่ย ผ้ากุ๊นสำเร็จมันจะทำค่อนข้างยุ่งยากเพราะอะไร เพราะว่ามันจะเขาจะตัดมาพอดีแล้ว ถ้าหากว่าเราเย็บไม่ดีบางทีมันไปตกด้านล่างนะคะ ด้านล่างมันจะไปตกไม่ติด เสร็จแล้วเราก็จะมาเก็บตรงนี้นะคะ พับสองทีแบบนี้นะคะ เช็คสาบหน้านะคะว่าตรงกันไหม นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีตัดความยาวที่มีกุ้นแบบนี้เนาะ